กำลังเข้มข้นพอดีครับ คนๆหน่อย นะครับ วิธีการให้ก็คือ เราก็ตัก เป็นจุลินทรีย์ ที่ผลิต ขึ้น โดยเฉพาะสำหรับ การเลี้ยงหอยขม นะครับ ทั้งช่วยปรับสภาพน้ำ แล้วก็ ทำให้เกิดตะไคร่น้ำได้เหมือนกันนะครับ วิธีการให้ก็คือ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ เนี่ย ตรงนี้ก็คือเป็นหอย เกิดในกระชังเราก็สาดไปเลย นะครับ ไปเรื่อยๆ คือปกติที่ใช้เนี่ยผมจะใช้ก็คือประมาณ 20 ลิตร คือ2ถัง 2ถังนี้ สาดลงไปเลย